แห่งชาติพระนครเนาะหามายังวัด มหาธาตุ เพื่อที่จะกราบ ลาพระประธานแล้วก็กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากวัดมหาธาตุเนาะ แล้วก็ให้คนเนี่ยหามพระองค์เข้าไปที่พระอุโบสถ ทรงเอาเทียนติดที่พระแสงดาบของพระองค์เนี่ยนะคะแล้วก็ตั้งสัตยาธิษฐานถวายพระแสงดาบเป็นราวเทียน เพื่อเป็นการยุติการทำศึกสงครามสังหารศัตรูทั้งปวงนะคะแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชาหน้าพระประธานในพระอุโบสถวัดมหาธาตุค่ะทุกคน แต่เมื่อประมาณ80ปีก่อนเนาะตอนนั้นก็มีการบูรณะวัดมหาธาตุครั้งยิ่งใหญ่ค่ะก็จะมีการเก็บข้าวของเครื่องใช้ จากวัดนะคะไปกองตรงนู้นรวมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าพระแสงราวเทียนนะคะได้สูญหายไปจากวัดมหาธาตุเป็นเวลาถึง80กว่าปีทุกคนเป็นเวลาถึง80กว่าปีโอ้แล้วก็มีคนนะคะเป็นอาจารย์นะคะท่านหนึ่ง ตามหาพระแสงราวเทียนนี้เพื่อจะนำกลับคืนมาให้กับ วัดมหาธาตุนะคะตามหามาเป็นเวลาตั้ง30กว่าปีไปหาไปเจอที่ไหนก็ไม่เจอจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนะคะก็มีผู้นำพระแสงเนี่ยค่ะมาให้ชมก็อาจารย์ก็ขอซื้อ แต่เขาไม่ขาย ซื้อยังไงก็ไม่ขายจนกระทั่ง อาจารย์มีคนมาบอกว่าเจอแล้วเจอดาบเนี่ย พอเจอพระแสงเนี่ยเที่ยวร้านขายของเก่าทุกคน อาจารย์ก็เลยตามไปที่ร้านขายของเก่าเนาะ ไปอ้อนวอนขอซื้อเขาเนี่ยประมาณนี้แหละ เพื่อที่จะ นำกลับคืนมา ถวายคืนกับ วัดมหาธาตุ เพื่อให้เป็นไปตาม พระราชประสงค์ของ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถคือต้องการให้พระแสงดาบนี้เป็นพระแสงราวเทียนนั่นเองปรากฏว่าบุญมีเนาะ ก็สามารถซื้อคืนพระแสงนี้นะคะมาทันงานฉลอง338ปีวัดมหาธาตุค่ะทุกคนก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะป้าบัวก็นำมาเล่าสู่ทุกท่านเนาะให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ เนี่ยป้าบัวมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ เห็นแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณพันพันดีเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ป้าบัวนำมาเล่าสู่กันฟังเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่ามากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของวัดไตรมิตรค่ะ ซึ่งวัดไตรมิตรนี้เนาะก็เป็นวัดที่มีความสำคัญมากๆวัดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอเล่าเนาะ ตอนนี้ก็ถือเป็นการทดลองการไลฟ์สดในแนวตั้งไปในตัวเลยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวป้าบัวหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ เนื่องจากตอนนี้เนาะด้านนี้แดดมาแล้วไล่แล้วค่ะ ก็ขออนุญาตย้ายวิวมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิว อนุสรณ์ช้างนะคะ คลิปหลังได้ครับวัดไตรมิตรอ๋อโอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวก็ คอยฟังแล้วกันนะคืนนี้ถ้ามีโอกาสป้าบัวอาจจะลองไลฟ์สดอีกก็ได้นะคะวัดไตรมิตรที่เป็นเรื่องที่ น่าฟังมากๆเลยนะคะทุกคนเนาะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ทักทายไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่ามาอยู่กลางแจ้งเนาะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็กราบขอโทษขออภัยทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ